ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่อนอาตมาก็ได้นำเรื่องของพระโพธิสัตว์ ซึ่งในชาตินั้นพระองค์ทรงเกิดเป็นเตมิยกุมารนะญาติโยมก็ฟังมาถึง ตอนที่พระโพธิสัตว์นั้น ตรัสสั่งให้นายสุนันทสารถี กลับ ไปทูลพระราชบิดาพระราชมารดาให้ทรงทราบ ซึ่งญาติโยมก็ได้ฟัง มาถึงตรงนี้ทีนี้ เมื่อ นายสุนันทสารถีเนี่ยจะ กลับ ไปที่เมืองนะ ก็ได้ ทูลขอปฏิญญา ได้ทูลขอปฏิญญา แด่พระโพธิสัตว์ว่าอย่าให้เสด็จไปไหนนะซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ทีนี้ข้อความ ต่อไปจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้เลย แต่นั้นพระมหาสัตว์ก็ตรัสว่าแน่นายสารถี เราจะกระทำตามคำของท่านที่ท่านกล่าวกับเราแม้ตัวเราก็อยากเห็นพระชนกของเราเสด็จมาในที่นี้ จงกลับไปเถิดเพื่อนรัก ท่านจงทูล แก่พระญาติทั้งหลายด้วย ก็เป็นการดี ท่านเป็นผู้ที่เราสั่งแล้วจงกราบทูลถวายบังคม พระชนกพระชนนีของเรา ครั้นตรัสดังนี้แล้วพระมหาสัตว์ได้น้อมพระองค์ดุจ ลำต้นกล้วยทองคำชิ้นพระพักตร์ ไปทางกรุงพาราณสีถวายบังคม พระชนกและพระชนนีด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วได้ประทานข่าวสาร แก่นายสารถี อืมเป็นความเคารพบูชา พ่อแม่จริงๆนะโยมนะแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลขนาดนั้น ถึงแม้ว่า พระราชบิดาจะรับสั่งให้ ฆ่าตัวเองเนี่ยก็ยังมีความบูชาพระ ราชบิดาอยู่ทำความ นอบน้อมบูชาโดยการกราบเบญจางคประดิษฐ์อยู่ที่ป่าโยมโดยการหันหน้าไปทางพระราชวังของเสด็จพ่อนะ อันนี้ก็เป็น เป็นคุณความดีที่พวกเราซึ่งเป็นลูกเนี่ยน่าจะเอาตัวอย่างนะ นายสารถีรับข่าวสารแล้ว ทำประทักษิณพระโพธิสัตว์ถวายบังคมแทบพระยุคลบาทของพระโพธิสัตว์ ขึ้นรถแล้วกลับ ขึ้นรถแล้วขับ ตรงไปยังกรุงพาราณสี พระศาสดาเมื่อทรงประกาศข้อความนั้นจึงได้ตรัสว่านายสารถีจับพระบาททั้งสองของพระกุมารและกระทำประทักษิณพระกุมารแล้ว ขึ้นรถเข้าไปสู่ ประตูพระราชวัง ในขณะนั้นพระนางจันทาเทวีเผยพระแก่คอยดูดู คอยแลดูการมาของนายสารถี ด้วยใคร่จะทรงทราบว่าความเป็นไปของลูกเราเป็นอย่างไรหนอ พอทอดพระเนตรเห็นนายสารถีกลับมาแต่ผู้เดียวเท่านั้นก็เป็นประหนึ่งดังพระหฤทัยจะแตกทำลายไป ทรงคร่ำครวญแล้วโอ้โยมนะถ้าเห็นลูกกลับมาด้วยนี่ ก็จะเชื่อมั่นว่าลูกของเราไม่ได้เป็นใบ้ไม่ได้เป็น คนง่อยเปรี้ยไม่ได้เป็นคนหนวก แต่นี่พอเห็นพระราชโอรส ขออภัยพอเห็นสารถี ขับรถเปล่าๆมาก็มีความเชื่อมั่นในพระฤทัยว่าลูกของเราคงจะต้องถูกฆ่านะถูกฝัง อยู่ที่ป่าช้าผีดิบเป็นแน่นะก็เหมือนกับหัวใจเนี่ยจะแตกทำลายไปเพราะความสงสาร โอรสที่รักกันนะโยม พระศาสดาเมื่อทรงประกาศข้อความนั้นจึงตรัสว่าพระชนนีทอดพระเนตรเห็นรถเปล่า มีแต่นายสารถีมาคนเดียว ก็มีพระเนตรทั้งสองนองไปด้วยน้ำพระอสุชน ทรงกันแสงทอดพระเนตรดูการมาของนายสารถีนั้นด้วยเข้าพระหฤทัยว่า นายสารถีนี้ฝังโอรสของเราเสียแล้ว โอรสของเรานายสารถีฝังเสียในแผ่นดินถมแผ่นดินแล้วเป็นแน่ ปัจจามิตรทั้งหลายจะยินดี คือศัตรูนะ ศัตรูทั้งหลายจะอิ่มใจเป็นแน่เพราะเห็นนายสารถีมาแล้ว เพราะฝังโอรสของเราแล้วพระชนนีทอดพระเนตรเห็นรถเปล่า นายสารถีกลับมาแต่ผู้เดียว ก็มีพระเนตรทั้งสองนองไปด้วย น้ำพระอสุชนทรงกันแสงตรัส สอบถามนายสารถีนั้นว่าโอรสของเราเป็นใบ้หรือ เป็นง่อยหรือตรัสอะไรบ้างหรือในเวลาที่ถูกท่านฝังในแผ่นดิน ความเป็นห่วงเป็นใยนะความคิด อยู่ลึกๆในพระฤทัยว่าโอรสของเรานี่น่าจะไม่เป็นใบ้น่าจะไม่เป็นคนหนวกน่าจะไม่ไม่ได้เป็นเปรี้ยนะ ก็อยากจะรู้เหลือเกินโยมว่าถึงแม้ว่าจะตายก็ไม่เป็นไร แต่อยากรู้ว่าได้ส่งเสียงอะไรบ้างหรือเปล่าตรัสอะไรบ้างหรือเปล่า เธอจงบอกเนื้อความนั้นแก่เราเถิดนายสารถีโอรสของเราเป็นใบ้เป็นง่อยเขากระดิกมือหรือเท้าบ้างอย่างไรบ้างไหมในเมื่อถูกท่านฝังในแผ่นดิน เราถามท่านแล้วขอท่านจงบอกความนั้นแก่เรา ใจร้อนรนโยมนะอยากจะรู้ข่าวคราวความเป็นจริงว่าที่ พระโอรสเนี่ยเป็นใบ้จริงหรือไม่โยม ลำดับนั้นนายสุนันทสารถีกราบทูลพระนางว่าข้าแต่พระแม่เจ้าขอพระแม่เจ้าโปรดประทานอภัยแก่ข้าพระองค์ โอ้โหยิ่งทูลอย่างนี้ก็ยิ่งจะ ตรอมตรมใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคิดว่าคงจะฆ่าลูกของ เราเป็นแน่แท้นะข้าพระองค์ขอกราบทูลตามที่ได้ฟังได้เห็นในสำนักพระราชโอรสแด่พระองค์ ลำดับนั้นพระนางจันทาเทวีจึงตรัสแก่นายสารถีนั้นว่าดูก่อนนายสารถีผู้สหาย เราให้อภัยแก่ท่านท่านไม่ต้องกลัวจงกล่าว ตามที่ท่านได้ฟังหรือได้เห็นในสำนักของพระราชโอรส ได้ยินอย่างไรได้ฟังอย่างไรก็พูดไปเลยไม่ต้องกลัวนะเราไม่ลงโทษท่านหรอกเราให้อภัยท่าน แต่นั้นนายสารถีกราบทูลว่าพระราชโอรสนั้นมิได้เป็นใบ้มิได้เป็นง่อยเปรี้ย พระองค์มีวาจาสละสลวย ได้ยินว่า พระองค์กลัวราชสมบัติ จึงได้ทรงทำการลวงเป็นอันมาก พระองค์ทรงระลึกถึงชาติก่อน ที่พระองค์ได้เสวยราชสมบัติ พระองค์เสวยราชสมบัติในกาลนั้นแล้วต้องไปตกนรกอันกล้าแข็ง พระองค์เสวยราชสมบัติในกาลนั้นยี่สิบปีแล้วต้องหมกไหม้อยู่ในนรก แปดหมื่นปี พระองค์ กลัวจะต้องเสวยราชสมบัตินั้นทรงอธิษฐานว่าขอชนทั้งหลาย อย่าพึงอภิเษกเราในราชสมบัติเลยเพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ตรัสในสำนัก ของพระชนกและ พระชนนีในกาลนั้น พระราชโอรสทรงสมบูรณ์ด้วยองคาพยพ มีพระรูปงดงามสมส่วน มีพระวาจาสละสลวยมีพระปัญญาทรงดำรงอยู่ใน มรรคาแห่งสวรรค์ ถ้าพระแม่เจ้ามีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรเห็นพระราชโอรสของพระองค์ ก็ขอเชิญเสด็จเถิด ข้าพระองค์จะนำเสด็จพระแม่เจ้าไปให้ถึงที่ที่เตมิยราชโอรสประทับอยู่ โอ้โยมพอได้ฟังดังนี้คงจะ มีความ ชื่นพระหฤทัยนะ ปลื้มปิติโสมนัสมากนะ ที่ได้ยินข่าวอันเป็นสิริมงคลอย่างนี้ พระนางจันทาเทวีเสด็จแม่เนี่ยก็คงหวังเหลือเกินนะ หวังจะรู้ความจริงว่าพระโอรสของพระนางเนี่ยไม่ได้เป็นใบ้ไม่ได้เป็นง่อยเปี้ยนะ ทีนี้เป็นอย่างไรโยม อันนี้เล่าถึงเหตุการณ์ที่อยู่ป่านะเรื่องของพระโพธิสัตว์ ฝ่ายเตมยกุมารพระโพธิสัตว์ครั้นส่งนายสารถีไปแล้วใคร่จะทรงผนวด ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงทราบพระหฤทัยของพระกุมารนั้นจึงตรัสสั่งพระ วิสุกรรมเทพบุตรว่าพ่อวิสุกรรม พ่อเตมยกุมารใคร่จะทรงผนวดท่านจงไปสร้างบรรณศาลาและเครื่องบริขารแห่งบรรพชิต แก่พระกุมารนั้น พระวิสุกรรมเทพบุตรรับเทวองค์การแล้วลงจากสวรรค์เนรมิตอาสมขึ้นในราวป่าสามโยชน์ เนรมิตที่พัก กลางคืนและกลางวัน และสะโบกรณี ทำสถานที่นั้นให้สมบูรณ์ ด้วยต้นไม้มีผลไม่จำกัดกาล เนรมิตที่จงกรมประมาณยี่สิบสี่ศอก ในที่ใกล้บรรณศาลาเกลี่ยทรายมีสีดังแก้วผลึกภายในที่จงกรม และเนรมิตเครื่องบริขารสำหรับบรรพชิตทุกอย่างแล้วเขียนอักษรบอกไว้ที่ฝาว่า กุลบุตรผู้ใดผู้หนึ่งใคร่จะบวชจงถือเอาเครื่องบริขารสำหรับบรรพชิตเหล่านี้บวชเถิด แล้วให้ เนื้อและนกใกล้อาสมนี้ไป เสร็จแล้วกลับ ไปยังที่อยู่ของตน อันนี้ก็เป็น บุญบารมีของพระโพธิสัตว์โยมในหลายๆเรื่องที่โยมได้เคยฟังมานะจะเป็น ในชาติที่เป็นหัตถิภาระก็ดีหรือว่าพระเจ้าจุลสุตตะโสมะก็ดีเนี่ยท้าวสักกะก็ได้ บัญชาให้วิสุกรรมเทพบุตรเนี่ยมาเนรมิตบริขาร สร้างอาสมที่พักที่จงกรมไว้ให้โยม ขณะนั้นพระมหาสัตว์ทอดพระเนตรเห็นอาสมบทนั้นทรงอ่านหนังสือแล้วก็ทรงทราบว่า ท้าวสักกะเทวราช ประทานให้ จึงเสด็จเข้าบรรณศาลาเปลื้องภูษาของพระองค์ทรงนุ่งผ้าเปลือกไม้สีแดง ทรงห่มผ้านั้นผืนหนึ่ง ทำหนังเสือเฉวียงพระอังสาทรงผูกมณฑลชฎา ยกคานเหนือพระอังสาทรงถือธารพระกรเสด็จออกจากบรรณศาลา เมื่อจะให้สิริแห่งบรรพชิตเกิดขึ้นจึงเสด็จจงกรมไป จึงเสด็จจงกรมกลับไปกลับมาทรงเปล่งอุทานขึ้นว่าการบรรพชาที่เราได้แล้วเป็นสุขเป็นสุขยิ่งหนอ แล้วเสด็จเข้าบรรณศาลาประทับนั่งบนที่ลาดด้วยใบไม้ ยังอภิญญาห้าและสมาบัติแปดให้เกิด เสด็จออกจากบรรณศาลา ในเวลาเย็นเก็บใบหมากเม่าที่เกิดอยู่ท้ายที่จงกรมนึ่งในภาชนะ ที่ท้าวสักกะประทาน ด้วยน้ำร้อนอันไม่มีรสเค็มไม่มีรสเปรี้ยวไม่เผ็ด เสวยดุจบริโภค อมฤตรสโอ้โหโยมนะ ไม่มีรสชาติอะไรเลยโยมนะ เปรี้ยวก็ไม่มีเค็มก็ไม่มีเผ็ดก็ไม่มีเป็นรสจืดๆเนี่ย ใครจะทำได้โยมเนี่ยนี่คือไม่ติดในกามนะโยม เจริญพรหมวิหารสี่สำเร็จอริยบท อยู่ในที่นั้น ฝ่ายพระเจ้ากาสิกราชได้ทรงสดับคำของสุนันทสารถีจึงตรัสสั่งให้เรียกเสนา คุด รีบร้อนใคร่จะ ทำการตระเตรียมเสด็จตรัสว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย จงเทียมรถ เทียมม้าจงผูกเครื่องประดับช้างจนกระทั่งสังและบันเดาะ จงตีกรองหน้าเดียวจงตีกรองสองหน้าและ รัมมนาอันไพเราะ ขอชาวนิคมจงตามเรามาเราจักไปให้โอวาทแก่ลูกชาย นางสนมกุมารพ่อค้าและพราหมณ์ทั้งหลาย จงรีบ เตรียมยานเราจักไปให้โอวาทแก่ลูกชาย พวกกองพลช้างกองพลม้ากองพลรถกองพลราบ จงรีบเตรียมยานเราจักไปให้โอวาทแก่ลูกชาย ชาวชนบทและชาวนิคมจงมา ประชุมรีบเตรียมยานเราจักไปให้โอวาทแก่ลูกชาย ราชาก็ดีพระทัยนะ จะไปให้โอวาทแก่ลูกชาย หรือว่าจะให้ลูกชายให้โอวาทก็ยังไม่รู้เลยโยมเนี่ยก็ลองฟังต่อไปนะ นายสารถีทั้งหลาย ที่พระราชาตรัสสั่งอย่างนี้แล้วก็เทียมม้า จอดรถไว้แทบประตูพระราชวังแล้วกราบทูลให้ทรงทราบ แต่นั้นพระราชาก็ตรัสว่า ม้าอ้วนเสื่อมความว่องไวม้าผอมเสื่อมถอยเรี่ยวแรงจงเว้นม้าผอมและม้าอ้วนเสีย จัดเทียมแต่ม้าที่สมบูรณ์ ลำดับนั้น พระราชาเมื่อเสด็จไปสำนักพระราชโอรส ตรัสสั่งให้ประชุมวรรณะสี่เสนีสิบแปดและพลนิกายทั้งหมดประชุมอยู่สามวัน ในวันที่สี่พระเจ้ากาสิกราชเสด็จออกจากพระนครพร้อมด้วยเสนา ให้เอาทรัพย์ที่พอจะเอาไปได้ไปด้วย เสด็จถึงอาสม เสด็จถึงอาสมแห่งเตมิยราชฤาษีทรงยินดีกับพระราชฤาษีผู้เป็นราชโอรส ทรงทำปฏิสันถานแล้ว ดังที่พระศาสดา เมื่อทรงประกาศข้อความนั้นจึงได้ตรัสว่าแต่นั้นพระราชา รีบเสด็จขึ้นประทับบนม้าสินทบอันเทียมแล้วได้ตรัส กะนางข้างในว่าจงตามเราไปทุกคน เตรียมเครื่องราชกุฏภัณฑ์ห้าคือพัด วารวีชนีพระอุณหิตพระขัน เสวตฉัตรและฉลองพระบาททอง ให้ขนขึ้นรถไปด้วยแต่นั้นพระราชาตรัสสั่งให้ นายสารถีนำทางเสด็จ เคลื่อนขบวนเข้าไปถึงสถานที่ที่พระเตมิยราชฤาษีประทับอยู่โดยพลัน พระเตมิยราชฤาษีทอดพระเนตรเห็นพระราชบิดากำลังเสด็จมา ทรงรุ่งเรืองด้วยพระเดชานุภาพ ทรงแวดล้อมไปด้วยหมู่อำมาตย์จึงถวายพระพรว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ทรงปราศจากพระโรคาพาธหรือทรงเป็นสุขสำราญดีหรือ ราชกัญญาของพระองค์และโยมมารดาของอาตมาภาพไม่มีพระโรคาพาธหรือ ลำดับนั้น พระราชาก็ได้ตรัสตอบว่าพระลูกรัก ดิฉันไม่มีโรคาพาธ สุขสำราญดีราชกัญญาทั้งปวง ราชกัญญาทั้งปวงของดิฉันและโยมมารดาของพระลูกรัก หาโรคภัยมิได้ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ทูลถามพระราชบิดาว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรไม่เสวยน้ำจันทร์ ไม่ทรงโปรดน้ำจันทร์หรือ พระหฤทัยของมหาบพิตรทรงยินดีในสัจจะในธรรมและในทานบ้างหรือ พระราชาตรัสตอบว่าพระลูกรักดิฉันไม่ดื่มน้ำจันทร์ไม่โปรดน้ำจันทร์อันหนึ่งใจของดิฉันยินดีในสัจจะ ในธรรมและในทาน พระมหาสัตว์ทูลว่าพานะมีม้าและโคเป็นต้น ของมหาบพิตรที่เขาเทียมในยาน ไม่มีโรคหรือ นำอะไรอะไรไปได้หรือ มหาบพิตรไม่มีพยาธิเข้าไปแผดเผาพระสรีระหรือ พระราชาก็ได้ตรัสตอบว่าพานะมีม้าและโคเป็นต้นของดิฉันที่เขาเทียมในยานไม่มีโรค อันหนึ่งพานะนำอะไรอะไรไปได้และดิฉัน ไม่มีพยาธิ ที่เข้าไปแผดเผาสรีระ พระมหาสัตว์ก็ทูลถามต่อไปว่าปัจจันตชนบทของมหาบพิตรยังเจริญดีอยู่หรือคามนิคมในท่ามกลางรัฐสีมา ของมหาบพิตรยังเป็นปึกแผ่นดีหรือช้างหลวงและพระคลังของมหาบพิตร ยังบริบูรณ์ดีอยู่หรือ ปัจจันตชนบทของดิฉันยังเจริญดีอยู่คามนิคมในท่ามกลางรัฐสีมาของดิฉันยังเป็นปึกแผ่นดีอยู่ ช้างหลวงและพระคลังของดิฉันทั้งหมด ยังบริบูรณ์ดีอยู่ พระมหาสัตว์ก็ทูลว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรเสด็จมาดีแล้วพระองค์เสด็จมาไกลก็เหมือนใกล้ ราชบุรุษทั้งหลาย จงทอดบัลลังก์ ให้ประทับเถิด ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ตรัสว่า ถ้าพระราชาไม่ประทับนั่งบนบัลลังก์ ท่านทั้งหลาย จงปูลาดเครื่องปูราดใบไม้ให้ทีเถิด เมื่อทรงเชื้อเชิญพระราชาให้ประทับนั่งบนเครื่องราชที่ปูไว้ จึงตรัสว่า ขอเชิญมหาบพิตรประทับนั่งบนเครื่องปูราดใบไม้ที่เขากำหนดลาดไว้ เพื่อพระองค์ในที่นี้ จงทรงเอาแต่น้ำ จงทรงเอาน้ำแต่ภาชนะนี้ล้างพระบาทของมหาบพิตรเถิด ด้วยความเคารพในพระมหาสัตว์ พระราชามิได้ประทับนั่งบนเครื่องปูลาดใบไม้ ประทับนั่งณพื้นดิน พระมหาสัตว์เสด็จเข้าบรรณศาลานำใบหมากเม่า นั้นออกมา เมื่อจะเชิญพระราชาให้เสวยจึงตรัสคาถาว่ามหาบพิตร ใบหมากเม่าของอาตมาภาพนี้เป็นของสุกไม่มีรสเค็มขอมหาบพิตรผู้เสด็จมาเป็นแขกของอาตมาภาพจงเสวยเถิด ลำดับนั้นพระราชาตรัส กับพระมหาสัตว์ว่า ดิฉันไม่บริโภคใบหมากเม่าโภชนะของดิฉันไม่ใช่อย่างนี้เลย ดิฉันบริโภคข้าว สุก แห่งข้าวสาลี ที่ปรุงด้วยมังสะอันสะอาด ก็แลครั้นตัดห้ามแล้วพระราชาทรงสรรเสริญโภชนะของพระองค์ ที่เคยเสวยอยู่ในพระราชวังนะ แล้วทรงหยิบ ใบหมากเม่ามาหน่อยหนึ่งวางไว้ในฝ่าพระหัตถ์ ด้วยทรงเคารพในพระมหาสัตว์แล้วตรัสถามว่า พ่อเสวยโภชนะอย่างนี้ดอกหรือ พระมหาสัตว์ทูลรับว่าใช่มหาบพิตร พระราชาประทับนั่งรับสั่งพระวาจาเป็นที่รัก กับพระโอรส ขณะนั้นพระนางจันทาเทวีแวดล้อมไปด้วยหมู่นางสนมเสด็จมา ทรงจับพระบาททั้งสองของพระปิโยรส ทรงไหว้แล้วกันแสงมีพระเนตรทั้งสองนอง ไปด้วยน้ำพระอสุชน ประทับนั่งณที่ควรแห่งหนึ่ง ก็ทรง กันแสงร้องไห้นะโยมนั่นก็เป็นธรรมดาโยมความรักของแม่ ที่มีต่อลูกลำดับนั้นพระราชาได้ตรัสกับพระนางว่าที่รัก เธอจงดูโภชนาหารของลูกเธอ แล้วทรงหยิบ ใบหมากเม่าหน่อยหนึ่ง วางในพระหัตถ์ของพระนาง แล้วประทานแก่นางนม อื่นๆคนละหน่อย นางสนมทั้งปวงเหล่านั้นกล่าวว่าพระองค์เสวยโภชนะ เห็นปานนี้หรือพระเจ้าข้า แล้วรับใบหมากเม่านั้นมาวางไว้บนศีรษะของตนของตนกล่าวว่าพระองค์ ทำสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งพระเจ้าข้า แล้วถวายนมัสการนั่งอยู่ ลำดับนั้นพระราชาตรัสกับพระมหาสัตว์ว่าลูกรัก เรื่องนี้ปรากฏเป็นอัศจรรย์แก่ดิฉัน แล้วตรัสพระคาถาว่า ความอัศจรรย์ย่อมแจ่มแจ้งแก่ดิฉันเพราะได้เห็นลูกรักอยู่ในที่ลับแต่ผู้เดียว บริโภคอาหารเช่นนี้เหตุไรจึงมีผิวพรรณผ่องใส ก็น่าสงสัยโยมนะอยู่ป่าอยู่เขาบริโภคอาหารไม่มีรสชาติเลยเนี่ย แต่ทำไมจึงมีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนักโยม ก็ความจะเป็นอย่างไรพระโพธิสัตว์จะตรัสตอบพระราชบิดาอย่างไรก็ขอให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไป สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร